สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะที่ชื่นชอบการชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะ งามบุปผาสกุณานะคะแหมในตอนที่ 15 ก็ยิ่งสร้างความตื่นเต้นให้พวกเราเข้าไปใหญ่เลยนะคะ เปิดเผยปมออกมาว่าพระเอกของพวกเรานั้นไม่ได้ฆ่าท่านอาจารย์ของเขานะคะ ท่านอาจารย์ฉุยจื่อจิ้วค่ะแหมชื่อ ก็เรียกท่านอาจารย์ง่ายกว่านะคะสำหรับในเรื่องนี้นะคะก็จะเห็นได้ว่าทั้งเรื่องเนี่ยมันเป็นเรื่องของราชวงศ์ถังซึ่งมันก็ยังเป็นระบบของแบบศักดินาอยู่นะคะ ก็จะต้องมีขุนพลมีนายพลมี ขุนนางในหลายๆตำแหน่งด้วยกัน แล้วก็จะแบ่งเป็น2ประเภทด้วยก็คือกังฉินกับตงฉินนั่นเองค่ะ อย่างไรก็ตามทั้งสองขั้วนะคะ ก็จะต้องใช้ปัญญาเพื่อเมื่อเผชิญหน้ากับศัตรูที่มีอำนาจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสภาวะแวดล้อมทาง politics เนาะทางการเมืองมีความซับซ้อนเช่นเดียวกันนะคะ แต่ว่าอย่างไรก็ตามในเรื่องก็ต้องทำให้กลุ่มของผู้ที่มีความรักชาติรักแคว้นนะคะ แล้วก็มีความเพียรที่จะสร้างคุณงามความดีให้กับแคว้นนั้นเป็นฝ่ายพระเอกแล้วก็เป็นฝ่ายชนะอย่างแน่นอนค่ะ นางเอกของพวกเรานั้นจะไปอยู่ในวังวนของการต่อสู้ทางการเมืองได้อย่างไรนะคะ ก็เพราะว่านางเอกของเราจะคู่กับพระเอกนั่นเอง พระเอกเป็น คนสนิทขององค์จักรพรรดินะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องโดนดึงเข้าไปเกี่ยวข้องใกล้ชิดกับเรื่องของการเมืองเป็นอย่างมากนะคะ แล้วนางเอกของพวกเรานั้นก็เดี๋ยวจะเป็นแม่ค้าที่มีชื่อเสียงมากๆในเมืองหลวงฉางอันอีกด้วย ด้วยทักษะการทำธุรกิจที่ยอดเยี่ยมของนางเอกของพวกเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ ในบทละครคือให้ปลูกต้นโบตันพันหายากนะคะจำหน่ายไปแล้วก็ขยายธุรกิจทางด้านน้ำหอมผงหอมนะคะ แล้วก็เครื่องหอมที่มาจากดอกไม้อีกด้วยนะคะ ก็ถือได้ว่ามีความต้องการเป็นอย่างสูงในตลาดกันเลยทีเดียวค่ะ ทีนี้เหตุการณ์ที่นางเอกของพวกเรานั้นนะคะ แบบได้บังเอิญไปเห็นว่ากลุ่มของท่านอาจารย์นะคะ ได้ถูก ของท่านไทฝูเนี่ยถูกไล่ล่าโดยนักฆ่ากลุ่มหนึ่ง แต่แล้วก็มีการตายเกิดขึ้น ซึ่งตอนแรกนางเอกของเรามองไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็มืดๆนะคะ ฝนก็ตกหนักมากๆอะไรมากๆเลยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ก็เลยเข้าใจผิดว่าพระเอกของเราน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายนะคะ ของท่านไทฝูนี่เอง แต่แล้วต่อมาก็ไปเจออยู่ในไอ้ตู้เสื้อผ้านะคะ แล้วก็กรี๊ดเลยกรี๊ดวิดวายกันเลยตกใจมาเจอผีได้ยังไงอะไรประมาณนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วก็คือไม่ตายนั่นเองค่ะ คือมองเผินๆแล้วนะคะ เจียงซางหยางนั้นดูเหมือนจะเป็นคนเลือดเย็นที่ยอมทำทุกอย่างเพื่อบรรลุเป้าหมายนี่เป็นความเข้าใจของนางเอกในตอนแรกนะคะ แต่อย่างไรก็ตามพอตอนหลังนางเอกของเราก็มีความรู้สึกแบบเอ้ยข้อมูลที่นางเอก ได้มาเกี่ยวกับพระเอกของพวกเรามันก็ไม่ใช่ด้านนั้นนี่หว่ามันไม่ใช่เลยนะคะ แล้วก็รู้สึกว่ามันมีความขัดแย้งกันในความเป็นตัวตนของเจียงซางหยางนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ พอต่อมารู้ว่าท่านอาจารย์ไม่ได้ตายก็เลยได้รู้ความจริงว่าอ๋อ มันเป็นเรื่องราวที่เป็นแผนอยู่แล้ว ซึ่งพวกเขาอะรู้กันอยู่แล้วว่าจะต้องทำอะไรยังไงนั่นเอง มูตันนั้นก็เป็นแค่อีกคนหนึ่งที่แบบเข้ามาพัวพันโดยไม่ได้ตั้งใจนั่นเองนะคะ เกือบจะแบบต้องมาฆ่าตัวตายอะไรประมาณนี้ แต่ว่าก็เป็นการแกล้งของเจียงซางหยางนั่นเองนะคะ เพราะว่าไอ้มีดสั้นอันนั้นน่ะมันแบบหดได้นั่นเองค่ะ มันไม่มีทางที่จะแทงเข้าไปในร่างกายของมูตันได้นะคะ แต่มูตันของพวกเราตลกเนาะ เลือกเอ๊ะเราจะแทงที่ลำคอดีไหมนะ แทงให้เส้นเลือดใหญ่มันขาดจะได้แบบเลือดออกตาย เดี๋ยวไม่สวย มาแทงที่หน้าอกดีไหมนะ เฮ้ยไม่ดีไม่ดี ก็เปลี่ยนไปแทงที่ท้องดีกว่านะคะ ยังพอจะมีโอกาสรอดบ้าง แต่ก็คงจะเจ็บน่าดู แต่แล้วนางเอกของพวกเราก็รู้ค่ะว่ามันไม่ใช่นะคะก็อย่างที่หวานวิเคราะห์ไปเมื่อวันก่อนนอกจากคลิปนั้นที่ว่าทำไม การตายของท่านไท่ฝูจึงเป็นประโยชน์ต่อองค์จักรพรรดินะคะ เพราะว่า องค์จักรพรรดิองค์ปัจจุบันยังไม่มีอำนาจในมืออย่างสมบูรณ์ เพราะว่าข้าราชการแบ่งเป็น2ขั้ว ขั้วหนึ่งก็คือเชื่อทางด้านอยู่ทางฝั่งของอ๋องหนิง อีกขั้วหนึ่งก็อยู่ทางฝั่งของท่านไท่ฝูเนี่ยแหละค่ะ เพราะว่าสองฝั่งนี้สามารถจะมาคัดค้านนะคะ การตัดสินใจของฮ่องเต้ได้ดังนั้นแล้วนะคะ การที่ทำให้ ทั้งสองฝ่ายมีความขัดแย้งกันเป็นวงกว้างเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ต่อองค์จักรพรรดิที่สามารถจะเก็บรวบรวม เขาเรียกว่าอะไรอำนาจน่ะเข้ามาอยู่ในมือได้ง่ายขึ้น เพราะว่ามันเกิดความแบบไม่เข้าใจกัน แล้วก็เกิดการเผชิญหน้ากันของฝ่ายของอ๋องหนิงนะคะ กับฝ่ายของขุนนางเก่าแก่ที่เป็นกลุ่มของบัณฑิตอะไรแบบนี้แหละค่ะ ก็เริ่มแล้วนะคะ เบื้องหลังนะคะ สถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา แล้วก็ความโหดร้ายของการแย่งชิงอำนาจในราชสำนักนะคะ ก็ได้รับการสะท้อนให้เห็นนะคะ ในฐานะพลังแล้วก็อำนาจที่แข็งแกร่งเนี่ยอ๋องหนิงนั้นมีความทะเยอทะยานค่ะ แล้วก็ต้องการที่จะเป็นหนึ่งคือมีอำนาจกลุ่มเด็ดขาดเลยนะคะ ของราชสำนักทั้งหมดนะคะ เพื่อให้บรรลุเป้าหมายต่อไปของเขานั่นเองค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ไม่ว่าเขาจะต้องทำวิธีการไหนอะไรก็ตาม ไม่ว่าจะต้องไปฆ่ากำจัดพวกต่อต้านนะคะ ก็พวกขุนนางภักดีต่างๆ ที่ไม่มาร่วมมือกับเขาเนี่ย เขาก็จะฆ่าให้หมดเลยนะคะ ดังนั้นแล้วเนี่ยเราบรรดากลุ่มของขุนนางนะคะ ทางฝ่ายของท่านไทฝูเนี่ยก็จะรู้ถึงความทะเยอทะยานของอ๋องหนิงนั่นเอง ดังนั้นเพื่อรักษาเสถียรภาพของราชสำนัก แล้วก็สันติภาพระยะยาวของแคว้นเอาไว้ให้ได้ ก็เลยต้องเลือกใช้มาตรการพิเศษบางอย่างนะคะ เพื่อนำมาจัดการกับเรื่องนี้ค่ะ ความร่วมมือกันระหว่างเจียงซางหยางนะคะ แล้วก็ทางด้านท่านไทฝูถือเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญในการแย่งชิงอำนาจนะคะ เกมในครั้งนี้ในจักรวาลของงามบุปผาสกุณาเนี่ยแหละค่ะ บทบาทของมูตันในละครนะคะ เรื่องนี้ดูถ้าเป็นเกี่ยวกับการเมืองดูไม่ค่อยมีนัยยะสำคัญอะไรนักนะคะ แต่จริงแล้วมันก็มีความสำคัญมากเพราะว่าเป็นว่าที่เมียของเจียงซางหยางนั่นเองค่ะ แล้วก็การปรากฏตัวของนางเอกนะคะ ที่ทำให้มารู้ถึงแผนการนี้ของพระเอกแล้วก็ท่านไทฝูเนี่ยก็ทำให้ ทำให้นางต้องรู้ความลับเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ทำให้วัดใจกันในเรื่องของความไว้วางใจแล้วก็เชื่อใจซึ่งก็แน่นอนว่าเจียงซางหยางให้ความไว้วางใจนางเอกของพวกเราแล้วนางเอกของพวกเราก็ไม่ทรยศพระเอกเช่นเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นแล้วบทสรุปณจุดนี้ทำให้นางเอกรู้ว่าเจียงซางหยางก็ไม่ใช่คนเย็นชาเลือดเย็นโดยสมบูรณ์แต่ว่าลึกๆแล้วในใจของเขาเป็นคนดีแล้วก็มีความอ่อนโยนค่ะแหมโอ้โหยิงปืนเหตุการณ์แบบเรื่องเดียวสามารถจะสะท้อนเห็นได้บทสรุปถึง2ประการเลยด้วยกันนะคะจากมุมมองที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นนะคะของงานในละครเรื่องงามบุปผาสกุณาเนี่ยก็แสดงให้เห็นถึงความซับซ้อนและก็ธรรมชาติค่ะที่มีหลายแง่มุมเลยนะคะของมนุษย์ผ่านพล็อตเรื่องนี้ขึ้นมาเพื่อให้บรรลุเป้าหมายนั่นเองค่ะทางด้านของเจียงซางหยางแล้วก็ท่านไทฝูก็ไม่ลังเลเลยนะคะที่จะต้องลงมาเล่นเกมนี้หลอกลวงปลอมตัวสิ่งทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปก็เพื่อภักดีต่อประเทศชาตินั่นเองนะคะแล้วก็นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ วิธีการที่เจียงซางหยางทำนั้นนะคะก็มาในเส้นเทาๆอยู่แล้วค่ะละเมิดศีลธรรมแล้วก็จริยธรรมในสายตาของคนอื่นๆนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วคือต้องการผลที่เป็นบวกให้กับองค์จักรพรรดินั่นเองนะคะก็ทำแบบมีผลที่จะทำให้ประเทศนั้นเจริญก้าวหน้าต่อไปแล้วก็ไม่ให้มีการแบบกลุ่มที่จะมาชิงอำนาจง่ายๆไปนั่นเองค่ะเพราะว่ากลุ่มของอ๋องหนิงเริ่มแข็งแรงขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็อ๋องหนิงนั้นนะคะคือลูกน้องเนี่ยเป็นคนที่ฉ้อราษฎร์บังหลวงทั้งนั้นเลยขุนนางรับสินบนทั้งนั้นเลยอีกด้วยค่ะเรื่องนี้นะคะยังทำให้เราเนี่ยได้ทราบว่าภายใต้การปกครองของราชวงศ์ซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นระบบศักดินาเนี่ยนะคะขุนพลนายพลแล้วก็ผู้ภักดีต้องใช้ชีวิตของตัวเองเป็นการเสียสละอย่างยิ่งใหญ่เลยเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติด้วยในยามจำเป็นนะคะแล้วก็การที่ต้องใช้สติปัญญานะคะจัดการเผชิญหน้ากับศัตรูที่อยู่ทั้งภายในแล้วก็ภายนอกประเทศเนี่ยถือได้ว่ามีความซับซ้อนเป็นอย่างยิ่งนะคะเรื่องของการเมืองเป็นเรื่องซับซ้อนมากๆค่ะมีเพียงแค่ความกล้าหาญแล้วก็ความเพียรเท่านั้นที่จะทำให้สามารถชนะสงครามนะคะที่มองไม่ค่อยเห็นเหล่านี้มีแต่ความคลุมเครือเพราะมันเป็นสงครามของอำนาจการแข่งแย่งนั่นเองค่ะนางเอกของพวกเรานะคะก็ ในตอนที่15ก็หนีความตายจากเงื้อมือของเจียงซางหยางมาแล้วนะคะซึ่งพล็อตก็นำไปสู่การเคลียร์คัดในเรื่องนี้แล้วก็มูตันก็เข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะว่าได้รู้ความลับไปเรียบร้อยแล้วในเรื่องของการมีชีวิตอยู่ของท่านไทฝูเนี่ยแหละค่ะเพราะฉะนั้นนะคะมันก็เริ่มระทึกใจมากขึ้นเรื่อยๆเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะคะก็ต้องมาดูว่าอ๋องหนิงนั้นจะรู้ตัวเมื่อไหร่ว่าเจียงซางหยางนั้นนะคะยังไงยังไงก็ไม่อยู่ทีมเขาในตอนนี้คืออ๋องหนิงอ่ะยังมีความมั่นใจเป็นอย่างยิ่งว่าเจียงซางหยางเป็นข้าราชการทุจริตค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะก็จะมีจุดอ่อนมากมายเลยให้เขานั้นคอยโจมตีได้แล้วก็สามารถที่จะดึงเอามาเป็นพวกได้คนที่รับของ รับสินบนสามารถจะดึงมาเป็นพวกได้ง่ายกว่าพวกตงฉินที่ไม่แบบไม่ดูไม่แลซ้ายขวาเลยเอาแต่ความจงรักภักดีอะไรแบบนี้นะคะอองหนิงก็จ้องอยู่ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวถ้าอองหนิงรู้ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแค่ละครที่เจียงซางหยางของพวกเราเล่นอยู่เนี่ยนะคะ เดี๋ยวต้องมีอะไรเกิดขึ้นอย่างรุนแรงแน่ๆเลย เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะคะ ในบทละครว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ชอบงามบุปผาสกุณาอยู่บ้างเอ่ยนะคะ ชอบฉากแบบไหนมากกว่ากัน ชอบฉากกุ๊กกิ๊กหรือว่าชอบฉากที่เข้มๆทางการเมืองหรือว่าชอบฉากที่แบบสู้ชีวิตของนางเอกก็สามารถพูดคุยแสดงความคิดเห็นมาได้ที่ช่องคอมเมนต์นะคะ มีความสุขกันมากๆค่ะ หวานลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ